สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าของแอมทุกท่านค่ะ ที่ติดตามช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดอยู่นะคะ วันนี้เนาะแอมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครนะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รถที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองผ่านช่องทางของออนไลน์มาด้วยนะคะ แล้วก็มาในชุดของรุ่นที่เรียกว่า Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้มีให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะ ระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาลูกค้าก็เลือกตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมชุดแต่งสวยๆที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของแอมให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปดีๆนะคะ รถสวยๆในช่องของแอมต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งที่สวยๆนะคะ ใหญ่โตที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้กันเลยค่ะ ในโซนของด้านหน้านะคะ จะเห็นเด่นชัดมากๆเนาะสำหรับชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกให้เราติดตั้งให้นะคะ นั่นก็คือชุดหน้า Y นั่นเองนะคะ หน้า Y มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเนาะที่เห็นใหญ่ๆอยู่ด้านหน้านะคะ นั่นก็คือตัวกระจังหน้า Ford ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีดำล้วนด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชุดชิ้นงานตัวนี้นะคะ ไม่มีการถอดอุปกรณ์ใดๆออกทั้งสิ้นนะคะ เป็นการครอบเข้าไปกับชุดเดิมของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตที่ทำการครอบเข้าไปกับตัวบอดี้เดิมของเขาด้วยเช่นกันนะคะ ไม่มีการถอดชุดสีเดิมๆของเขาออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ สีดำด้านเหมือนท่านนี้นะคะ เน้นเป็นสีดำด้านด้วยทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Y ด้านใต้ของเขา เป็นโลโก้ที่เฉพาะรุ่นของเขาเลยนะคะ ที่อยู่ด้านใต้ WILD นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงห่วงลากจูงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ เว้าในส่วนของรากจูงไว้ด้วยเช่นกันนะคะ เว้าตำแหน่งของไฟตัดหมอกไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวชุดสเกิร์ตหน้า Y คันนี้ค่ะ ต่อกันในโซนของด้านข้างนะคะ จะเห็นว่า ตัวบอดี้ของเขานะคะ จะครอบมาถึงด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ จะเป็น curve แบบนี้นะคะ เป็นร่องเป็นเหลี่ยมเป็นสันให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีร่องตรงนี้นะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูดีมากกว่าเดิมเนาะแล้วก็รวมถึงตัว ซุ้มล้อนะคะ ก็จะมี curve เป็นร่องแบบนี้ให้เหมือนกันเนาะแล้วก็รวมถึงตัวซีล ต่างๆนะคะ เก็บงานได้เรียบร้อยมากนะคะสำหรับตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีตาโลโก้ของ Y ชัดเจนมากด้วยเช่นกันนะคะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเลยนะ แล้วก็รวมถึงนะคะ signature อีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวแม็กยางนะคะ อันนี้เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ ที่ลูกค้าเลือกให้เราติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะคะ ยกด้านหน้า สอง นิ้ว ด้านหลัง สอง นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นแม็กที่ใส่ออฟเซ็ตลบ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ แม็กเลือกได้ลายยางเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซีรีส์ยางที่ลูกค้าเลือกใส่ให้ค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็ยกด้านหน้าสองนิ้วนะคะ แล้วก็รวมถึงใส่ ปีกนกนะคะ ปรับองศาเป็นของยี่ห้อต้นกล้า อันนี้เป็นตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าที่รอปีกนกของตัว Next Gen อยู่นะคะ ก็มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นปีกนกปรับองศาของต้นกล้านั่นเองนะคะ ที่เป็นสีแดงที่อยู่ด้านในตรงนี้เนาะ อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็ตัว body เดิมๆของเขานะคะ จะสังเกตเห็นว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ไม่ได้แต่งอะไรที่มันฉูดฉาดมากนะคะ เน้นเป็นโทน Black Edition เน้นเป็นชุดแต่งเรียบๆง่ายๆนะคะ เน้นตัว body เดิมๆของเขาเนาะเดี๋ยวก็จะพามาดูตัว body เดิมๆของเขาด้วยนะคะ ครอบโลโก้ไฟเลี้ยวนะคะ ครอบกระจกตัวนี้ก็เป็นสีกราไฟต์ให้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวมือเปิดขนาดใหญ่นะคะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless entry นะคะ ใช้นิ้วในการล็อกนะคะ แล้วก็ใช้มือสวมไปในการปลดล็อกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้าง นะคะ จะสังเกตเห็นว่า เป็นบันไดที่เป็นสี two-tone นะคะ ด้านใต้จะเป็นอลูมิเนียมเนาะเป็นสีอลูมิเนียม อันนี้ช่วยรับน้ำหนักให้ได้มากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ มีร่องระบายน้ำให้ด้วยนะคะ กันลื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยกิโลค่ะ ฟิล์มตัวนี้ใส่เพิ่มให้กันสาดใส่เพิ่มให้นะคะ แล้วก็รวมถึงราวหลังคาตัวนี้ใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริงด้วยนะคะ ขณะรถหยุดนิ่ง รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยกิโลนะคะ แล้วก็รถวิ่งอยู่ก็รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลด้วยเช่นกันนะคะอ่ะด้าน หลังนะคะ ตัวเหยียบขึ้นกระบะท้ายมีให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ถูกย้ายตำแหน่งไปที่ไหนเนาะแล้วก็รวมถึง signature ของเขาอีกอย่างหนึ่ง นะคะนั่นก็คือตัว sport bar หลังนะคะทำเป็นสี two-tone ให้นะคะ สีกราไฟต์ตัดกับสีกับสีออกบรอนบอลตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ ผูกมัดได้จริง มัดรากได้จริงด้วยเช่นกันนะคะอ่ะในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ ฝาท้ายเป็นทรงแบบโป่งพองนะคะ มีคล้ายๆกับทรงใหม่ที่เป็นทรงสปอยเลอร์นะคะ ฝาท้ายก็จะมีความ ยื่นออกมานิดนึงนะคะ ในสไตล์ของ Next Gen เนาะแล้วก็มีห่วงอ่ามี ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ถูกย้ายจากตัว roll bar มามาอยู่ที่มือเปิดตรงตรงนี้แล้วนะคะ มีเบ้ากันรอยนะคะ มี ตัวล็อกกุญแจให้ด้วยนะคะ มีตัวครอบ โลโก้ด้านหลังขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งจะซ่อนไว้ด้วยกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายที่คู่ตัวรถของเขานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายด้วยเช่นกันนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ที่มาคู่ตัวของเขาตรงรุ่นของเขานะคะ ไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่ะด้านในนิดนึงค่ะ จะสังเกตเห็นว่าฝาท้ายนะคะ มีน้ำหนักเบามากๆนะคะ แอมยกมือเดียวได้เลยเนาะแล้วก็ตัวพื้นกระบะ liner ของเขานะคะ จะเป็นทรงแบบเรียบมากๆนะคะ จะไม่มีลอนมีร่องลึกเหมือนตัว gen เก่านะคะอันนี้ก็ทำให้เราสามารถนั่งแคมปิ้งนะคะ นั่งสันทนาการบนรถได้เลยเนาะแล้วก็ตัว liner ของเขาก็มีโลโก้ฟอร์ดชัดเจนด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ สำหรับ พ่วงไฟบ้านนะคะ จะมีไฟต่อ สอง ช่องนะคะ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์สำหรับการแคมปิ้ง โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็น้ำหนักเบาเหมือนที่แอมแจ้ง แล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่ติดตามช่องทาง YouTube แอม ฟอร์ด อยู่นะคะ อยากได้รถสไตล์แบบนี้ แต่งเรียบๆแบบนี้นะคะ หรือจะแต่งแบบสไตล์ออฟโรด แบบไหนอย่างไหนก็ทักเข้ามาสอบถามในลิงก์ไลน์ใต้คลิปของแอมได้เลยนะคะ แอมยินดีจะนำเสนอนะคะ แล้วก็แนะนำโปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้าของแอมทุกท่านได้ เยี่ยมชมกันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดเนาะไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่ได้ชุดแต่งแบบนี้ จะไม่ได้โปรโมชั่นชุดแต่งแบบนี้นะคะ เรามีโปรดีๆ ให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ มีบริการดีๆด้านการส่งมอบรถค่ะ ให้ถึงทุกพื้นที่บริการไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะคะ อยากได้รถแบบนี้คลิกลิงก์ไลน์เข้ามาหาแอมเลยนะคะแอมยินดีจะตอบทุกคำถามนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ